สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคยและหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Babysitters พี่เลี้ยงแสนร้อนเมื่อแก๊งสาวสวยม.ปลายมีวิธีหาเงินโดยการกินตับนายจ้างแล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไรก่อนอื่นผมก็ต้องขอให้ทุกคนโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าทุกคนกดกันแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆงั้นเรามาเริ่มรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับหนังเปิดมาที่สาวสวยม.ปลายเธอมีชื่อว่าเชอรี่เชอรี่มีวิธีหารายได้เสริมจากการเรียนโดยการรับเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับซึ่งวันนี้เธอจะต้องไปดูแลลูกๆของไมเคิลแวบแรกที่ได้เห็นนายจ้างเธอก็มีท่าทีเขินอายไมเคิลอยู่กับครอบครัวแสนสุขและเมียของเขาเนี่ยก็มีชื่อว่าเกลนะครับวันนี้ทั้งสองได้ออกไปพบปะเพื่อนเก่าเขามีชื่อว่าเจอรี่หลังจากพูดคุยกันเสร็จไมเคิลก็ได้ชวนเมียแอบเข้าไปเล่นในรถไฟร้างนะครับเกลได้ปฏิเสธไมเคิลจึงขอให้เมียเนี่ยต่อว่าเรื่องที่เขาเนี่ยมักทำตัวไม่รู้จักโตนะครับซึ่งเกลเนี่ยก็ไม่ยอมต่อว่าคือเกลเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะครับภาพตัดกลับมาที่เชอรี่นอกจากจะดูแลเด็กๆแล้วเนี่ยเธอยังทำความสะอาดบ้านได้ดีด้วยนะครับพอเจ้าของบ้านได้กลับมาเห็นก็เกิดความประทับใจไมเคิลจึงอาสาจะไปส่งเชอรี่ระหว่างทางนั้นเธอก็ได้ท้องร้องขึ้นมาเนื่องจากหิวนะครับไมเคิลจึงพาเธอแวะไปทานอาหารแต่ทว่าไมเคิลเนี่ยดันเผลอไปจับมือของเชอรี่เชอรี่เนี่ยจึงมีอาการเขินอายนะครับไม่นานเธอก็ได้ถามถึงเรื่องเมียของไมเคิลไมเคิลได้เล่าให้ฟังนิดหน่อยก่อนจะถามกลับไปคืนว่าเชอรี่นะมีแฟนแล้วหรือยังเชอรี่ได้ตอบด้วยสายตาที่จริงจังว่าเธอนั้นน่ะยังไม่มีแฟนจากนั้นทั้งสองได้ออกเดินทางอีกครั้งแต่จู่ๆไมเคิลก็ได้ชวนเชอรี่เข้าไปเล่นในรถไฟซึ่งเชอรี่เนี่ยก็ไม่ขัดพอทั้งสองได้เข้ามาจุดลับสายตาไมเคิลเนี่ยก็ได้จูบเชอรี่เชอรี่มีท่าทีกลัวแต่เธอเนี่ยก็ยอมไมเคิลนะครับหลังจากนั้นไมเคิลก็รู้สึกผิดต่อลูกเมียเขาจึงบอกเชอรี่ไปว่าเราเนี่ยไม่ควรทำแบบนี้และก่อนที่จะแยกย้ายกันไปไมเคิลก็ได้ให้เงินค่าจ้างกับเชอรี่นะครับและคืนนั้นเชอรี่ก็ได้นึกถึงแต่ไมเคิลซึ่งไมเคิลเนี่ยก็นึกถึงเชอรี่เช่นเดียวกันนะครับหลังเลิกเรียนเชอรี่มักจะมาดื่มกับเพื่อนสาวคนเสื้อสีชมพูมีชื่อว่าแบนด้าส่วนเพื่อนสาวเสื้อสีดำเธอมีชื่อว่าเมลิซ่านะครับแล้ววันนี้มันก็บังเอิญว่าไมเคิลเนี่ยพาลูกๆมาทานอาหารเช่นเดียวกัน ไมเคิลได้บังเอิญมองไปเห็นเชอรี่ซึ่งเชอรี่เนี่ยก็ได้ยิ้มให้เขาด้วยนะครับขณะที่ทั้งคู่กำลังส่งสายตาให้กันอยู่นั้นเกลเนี่ยก็ได้โผล่มาเธอได้ว่าจ้างให้เชอรี่ไปดูแลเด็กในวันพฤหัสเชอรี่ได้หันกลับไปมองไมเคิลก่อนที่จะตอบตกลงรับงานนะครับพอถึงวันทำงานไมเคิลเนี่ยก็ได้โบ๊ะบะเชอรี่ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จ่ายค่าล่วงเวลาด้วยนะครับแล้วเชอรี่ก็ได้เก็บเงินสะสมที่ได้จากการเป็นพี่เลี้ยงเด็กไว้ตรงใต้ที่นอนนะครับวันรุ่งขึ้นเมลิซ่าก็ได้มาเซ้าซี้ถามเรื่องของไมเคิลแล้วก็เชอรี่นะครับเชอรี่เนี่ยก็ได้ปฏิเสธเสียงแข็งไปว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น แต่ตกดึกเธอก็ได้มาโบ๊ะบ้ากับไมเคิลอีกตามเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งไมเคิลได้โทรมาขอให้เชอรี่หาพี่เลี้ยงเด็กมาเพิ่มให้อีกหนึ่งคน ซึ่งคนที่ขอพี่เลี้ยงเนี่ยก็คือเจอรี่ แล้วพี่เลี้ยงคนใหม่เนี่ยก็คือเมลิซ่านั่นแหละครับ หลังจากเสร็จงานพี่เลี้ยง เชอรี่ก็ได้บอกกับเมลิซ่าว่ารายได้จากการทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องนำมันมาแบ่งให้เธอ โดยอ้างว่าเธอเป็นคนจัดฉากมันขึ้นมา เมลิซ่าเนี่ยก็เต็มใจที่จะให้ส่วนแบ่งกับเชอรี่นะครับ ต่อมาเชอรี่ก็ได้มางานปาร์ตี้ที่บ้านของแบนด้านะครับ เธอมีอาการแปลกๆ เมลิซ่าเนี่ยจึงเข้ามาถาม เชอรี่เนี่ยจึงบอกไปว่ามีลูกค้าได้เข้ามาติดต่อเพิ่มอีกสองคน ซึ่งเชอรี่เนี่ยก็หนักใจเพราะว่าไม่มีคนไปดูแลลูกค้านะครับ เมลิซ่าจึงเสนอไปว่าให้ชวนแบนด้าไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กเพิ่มอีกคน หลังจากนั้นสกอตที่เป็นพี่น้องต่างพ่อของแบนด้าเนี่ยก็ได้เข้ามาจีบเชอรี่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แอบจูบเชอรี่ตอนเผลอด้วยนะครับพอได้กลับมาถึงบ้านเชอรี่ก็รู้สึกเซ็งๆ แต่จู่ๆไมเคิลเนี่ยก็ได้แอบมาหา เขาหวังจะโบ๊ะบะนะครับ แต่ทว่าพ่อของเชอรี่เนี่ยก็ได้โผล่มาพอดี พ่อพยายามยุให้เชอรี่คบหากับสกอต แต่เธอก็ไม่ได้ตอบกลับ และเธอก็ได้ขอให้พ่อเนี่ยออกจากห้องไป ส่วนไมเคิลที่ได้แอบอยู่ใต้เตียงเนี่ยเขาก็บังเอิญเห็นเงินที่เชอรี่เนี่ยสะสมเอาไว้ หนังได้ตัดกลับมาที่แบนด้า เธอได้ออกงานพี่เลี้ยงเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้ปฏิเสธหนุ่มใหญ่ไป ลูกค้าจึงสัญญาว่าจะไม่ทำเรื่องอย่างว่ากับแบนด้า แต่ด้วยความหวานของเขาเนี่ยมันก็ทำให้แบนด้าเนี่ยยอมเฉยเลยนะครับ ส่วนทางด้านของเชอรี่ก็ได้มารับงานพี่เลี้ยงกับลูกค้าอีกหนึ่งคน ซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ได้โทรมาพอดี เธอจึงรีบร้อนตัดสายไมเคิลไปนะครับ พอแบนด้าที่ได้ทำงานสำเร็จ เชอรี่เนี่ยก็ได้เข้ามาสอบถาม ซึ่งแบนด้าก็ยินดีที่จะจ่ายส่วนแบ่งพร้อมกับขอทำงานพี่เลี้ยงต่อไปนะครับ จากนั้นสมาชิกก็มีกันถึงสามคน เชอรี่ได้จัดตารางงานให้กับทุกคน ซึ่งคนที่รับงานพี่เลี้ยงก็ได้จ่ายส่วนแบ่งให้กับเชอรี่ด้วยความเต็มใจ ไม่นานพวกเธอก็ได้ทำนามบัตรมันขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวของเจอรี่ก็ได้โทรมาใช้บริการพี่เลี้ยงอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ไมเคิลและเมียได้มานั่งทานอาหารกับครอบครัวของหัวหน้า ซึ่งหัวหน้าก็ได้เกิดสงสัยกับการทำงานของไมเคิล เขามองว่าช่วงเนี้ยไมเคิลทำงานที่สั่งออกมาได้ไม่ค่อยดี ขณะนั้นเองเมียของไมเคิลก็ได้ออกมาพูดว่าแก๊งพี่เลี้ยงเด็กของเชอรี่ก็ได้มาทำงานที่บ้านหัวหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งหัวหน้าก็ได้โชว์นามบัตรของเจอรี่เพื่อเป็นการยืนยัน พอไมเคิลที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาได้ย้อนมาโบ๊ะบะเชอรี่ และได้ขอให้เชอรี่เนี่ยเลิกทำงานแบบนี้กับคนอื่น เชอรี่เนี่ยก็ไม่พอใจ เธอเนี่ยจึงขึ้นราคาพี่เลี้ยงเด็กจาก สองร้อย เป็น สามร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ยอมจ่ายเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหาตามหลังมานะครับ ภาพตัดกลับมาที่แบนด้า เธอได้เสนองานพี่เลี้ยงให้กับนาดีน ซึ่งงานแรกของนาดีนก็คือการไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่บ้านของหัวหน้า ต่อมาเชอรี่ได้เข้ามาขอส่วนแบ่งกับแบนด้าเพราะว่าเธอคิดว่าแบนด้าเนี่ยไปรับงานที่บ้านของหัวหน้านะครับแบนด้าได้ตอบไปว่าเธอไม่ได้รับงานคนที่ทำงานพี่เลี้ยงก็คือนาดีนเชอรี่จึงจะเก็บส่วนแบ่งกับนาดีนนะครับนาดีนเนี่ยก็ไม่อยากจะจ่ายเพราะคิดว่าเธอไม่จำเป็นต้องแบ่งเงินให้ใครเพราะว่าเธอนั้นทำงานเพียงคนเดียวแต่ถึงจะคิดอย่างนั้นสุดท้ายแล้วนาดีนก็ยอมจ่ายเงินให้กับเชอรี่นะครับเชอรี่จึงถามกลับไปว่าจะทำชั่วคราวหรือครั้งเดียวนาดีนตอบขอทำไปเรื่อยๆเชอรี่อนุญาตให้ทำได้แต่ก็ต้องแบ่งส่วนแบ่งทุกครั้งพอเวลาได้ผ่านไปเชอรี่ก็ไม่ได้รับเงินส่วนแบ่งจากนาดีนนะครับและที่มันเป็นแบบนี้นาดีนหักหลังเชอรี่นะครับนาดีนได้พาเพื่อนสาวคนอื่นไปรับงานพี่เลี้ยงโดยไม่ผ่านเชอรี่ซึ่งเชอรี่ก็อยากจะรู้ความจริงจากปากของแบนด้าแบนด้าจึงสัญญาว่าจะตามไปสืบให้แต่แบนด้าเนี่ยก็เลือกที่จะโกหกว่านาดีนไม่ได้ไปรับงานพี่เลี้ยงนะครับเชอรี่กับเมลิซ่าจึงได้แอบเข้ามาในโรงเรียนช่วงกลางคืนซึ่งไมเคิลก็เป็นคนดูต้นทางนะครับพวกเธอได้งัดล็อกเกอร์เพื่อหาหลักฐานเอาผิดนาดีนพอไม่พบหลักฐานทั้งสองสาวเนี่ยก็ได้ทำลายสิ่งของภายในโรงเรียนซึ่งไมเคิลเนี่ยก็เอากับเขาด้วยนะครับจากนั้นไมเคิลได้กลับมาบ้านและได้พบกับเมียที่นั่งรอเขาอยู่เธอเริ่มรู้สึกระแวงในตัวของไมเคิลไมเคิลเนี่ยจึงยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นในวันรุ่งขึ้นเหตุการณ์ที่โรงเรียนเนี่ยมันก็วุ่นวายเชอรี่จึงเรียกประชุมกับสมาชิกใหม่ทั้งหมดเธอได้บอกกับทุกคนว่าต่อจากนี้ไปห้ามรับงานโดยไม่ผ่านเธอเป็นเด็ดขาดและที่สำคัญส่วนแบ่งเธอจะต้องได้ทุกครั้งหลังจากนั้นเมลิซ่าก็ได้เสนอให้จัดปาร์ตี้พี่เลี้ยงเด็กที่บ้านพักต่างอากาศซึ่งงานนี้ทุกคนที่เคยใช้บริการพี่เลี้ยงเด็กก็ได้มากันครบนะครับและตัวของเจอรี่ก็ได้หมายปองแบนด้านะครับภาพได้ตัดกลับมาที่เชอรี่ที่อยู่กับหนุ่มใหญ่ซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ได้เข้ามาเห็นพอดีเขาไม่พอใจมากจึงเดินออกไปแต่ทว่าเชอรี่ก็ได้ตามมาง้อพร้อมกับได้บูบะ ภาพตัดกลับมาที่แบนด้าอีกครั้งเธอมีท่าทีแปลกๆขณะนั้นเองเจอรี่เนี่ยก็ได้โผล่มาหวังจะโบ๊ะบ้านะครับซึ่งแบนด้าในตอนนี้ก็ไม่อยากทำงานแบบนี้อีกต่อไปเธอร้องเรียกถึงชื่อแม่เจอรี่เนี่ยจึงยอมหยุดนะครับพอกลับมาจากงานปาร์ตี้แบนด้าก็ไม่อยากทำอีกต่อไปเธอโทรศัพท์ไปหาสกอตเพื่อให้มารับสกอตอยากจะช่วยเหลือแบนด้าแต่นาดีนเนี่ยก็ได้สั่งห้ามเอาไว้เช้าวันรุ่งขึ้นแบนด้าได้พบกับเชอรี่เธอได้บอกกับเชอรี่ว่าต่อจากนี้ไปเธอไม่อยากจะทำมันอีกเชอรี่ก็ไม่ได้บังคับและได้บอกไปว่าถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใครพอเรื่องนี้ได้เข้าไปถึงหูของเมลิซ่าเธอก็ไม่ไว้ใจแบนด้าจึงได้เตือนเชอรี่ไปแต่เชอรี่เนี่ยก็ไม่ได้สนใจนะครับและที่สำคัญเมลิซ่าเนี่ยได้สั่งให้ลูกค้าหนุ่มใหญ่ไปจัดการกับสกอตนะครับหลังจากที่แบนด้ากับนาดีนได้เห็นสกอตถูกทำร้ายพวกเธอก็ตกใจและแค้นมากโดยเฉพาะนาดีนนะครับซึ่งนาดีนก็ได้เข้าใจว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นแผนของเชอรี่แน่ๆที่สั่งให้คนน่ะมาทำร้ายสกอตวันต่อมาสกอตได้เดินผ่านหน้าของเชอรี่พอเธอได้เห็นบาดแผลของสกอตก็รู้ได้ทันทีว่าเมลิซ่าน่ะเป็นคนวางแผนให้สกอตเนี่ยโดนทำร้ายนะครับเมลิซ่าจึงแก้ตัวไปว่าที่เธอทำไปทั้งหมดน่ะก็เพื่อเชอรี่นั่นแหละ ภาพได้ตัดกลับมาที่ไมเคิล ตอนนี้เขาได้ถูกลดตำแหน่งงาน ซึ่งมันก็เกือบทำให้ไมเคิลและเมียเนี่ยทะเลาะกัน จากนั้นไมเคิลได้มาอบรมลูกชายที่ไปด่าครูใหญ่ที่โรงเรียนนะครับ ระหว่างนั้นเองไมเคิลก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาจึงขอตัวออกไปทำธุระ ทางด้านเชอรี่ก็ได้โทรไปหานาดีนว่าให้ออกไปทำงานพี่เลี้ยง แต่นาดีนเนี่ยก็ได้ปฏิเสธโดยอ้างว่าเธอนั้นน่ะติดธุระ ตกดึกไมเคิลได้นัดพบกับเชอรี่อีกครั้ง ไมเคิลได้ขอยุติความสัมพันธ์ทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่าเชอรี่เนี่ยจะไม่ยอมง่ายๆนะครับ ขณะนั้นเองตำรวจเนี่ยก็ได้โผล่มา ตำรวจไล่ไมเคิลให้ออกไป เพราะว่ารถไฟขบวนนี้เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล ไมเคิลได้ทำตามคำสั่งโดยทิ้งเชอรี่ไว้คนเดียวนะครับ และที่สำคัญเธอได้ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถของไมเคิลด้วยนะครับ เชอรี่จึงใช้โทรศัพท์สาธารณะโทรไปหาแบนด้ากับนาดีน ซึ่งสกอตเนี่ยก็ไม่ยอมให้คุย เพราะว่าเขาเนี่ยยังโกรธอยู่ แต่ก็ยังดีที่สกอตเนี่ยบอกว่านาดีนออกไปเลี้ยงเด็กนะครับ เชอรี่ก็รู้ได้ในทันทีว่านาดีนหักหลังเธออีกแล้ว เธอจึงโทรไปหาเมลิซาเพื่อบอกความจริง ทั้งสามคนจึงบุกไปหานาดีน เจอรี่ได้ลากนาดีนออกมาจากรถ พร้อมกับอัดลูกค้าหนุ่ม เชอรี่และเมลิซาก็ได้ทำการสั่งสอนนาดีน แต่ทว่าเรื่องที่นาดีนทำลงไปนั้นมันก็แสบสุดๆสำหรับเชอรี่นะครับ ซึ่งลูกค้าคนนั้นก็คือพ่อของเชอรี่เองนะครับ เชอรี่ได้ร้องออกมาด้วยความเสียใจ หลังจากที่เชอรี่ได้รับบทเรียน เธอได้ย้อนกลับมามองชีวิตของไมเคิล และในตอนนี้เชอรี่ก็ไม่อยากทำร้ายครอบครัวใครอีก จากนั้นเธอก็ได้ยิ้มให้ไมเคิลเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะกลับไปเรียนต่อนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอย และพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ